ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของแม่ลักนะคะ ค่ะ คุณแม่วันนี้กระเป๋าสวยๆคุณแม่ค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้คุณแม่โปรกระเป๋านะคะ ค่ะ วันนี้วันเดียวนะคะ เหลือสามใบค่ะ ค่ะ เหลือสามใบวันนี้วันเดียว ปกติอยู่ที่ สี่เก้าเก้า วันนี้ไม่มีเก้าเก้าค่ะ สี่ร้อยถ้วนนะคะ ค่ะ สี่ร้อยถ้วนค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านงานแฮนด์เมดค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ พกพาได้หลายค่ะ ตัวนี้เป็นตัวซ่อน แบงค์ห้าแบงค์พันค่ะ ซ่อนของมีค่าค่ะ ค่ะ แล้วก็ใบเล็กใบใหญ่ด้วยค่ะ ความยาว สิบสี่ นิ้วค่ะ จากนี้มานี้ค่ะ คือความกว้างค่ะ ยาวก็เรียกกว้างก็เรียกค่ะ สิบสี่ นิ้ว แล้วก็ลึกลงมานี้ก็คือ สิบ นิ้วค่ะ คุณแม่วัดเป็นนิ้วนะคะ แล้วก็มีซิปข้างอีกค่ะ เวลาพกพาเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ พกค่ะ ผู้หญิงเฮาก็ว่าพกเครื่องสำอางนั่นแหละ ของใช้ภาชนะของใช้ของเราทุกอย่างค่ะ พกได้ค่ะ ใบใหญ่มากค่ะ ราคาอยู่ที่วันนี้ คุณแม่โปรโยนนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ กระเป๋าผ้าไหม สวยเลิศหรูดูเด่น เสริมบุคลิก เสริมราศี เสริมความสวยความงามให้กับตัวท่านค่ะ พกผ้าไปใส่เขาก็ว่าคือได้กระเป๋างามแท้ ความชื่น <coughs> ขออภัยค่ะ ความชื่นใจของเราเขาชมว่างามค่ะ นี่แหละความชื่นใจประทับใจของเราคือเขาชมว่างามค่ะ สวยมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ อันนี้หมายเลขสองค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ งานมาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน สวยเก๋ไก๋ ไม่มีเก้าเก้าวันนี้ค่ะ เหลือสามใบ สี่ร้อยบาทค่ะ ได้แต่ทุนขึ้นค่ะ ทุนผ้า สวยมากค่ะ สีฟ้าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามันอยู่ข้างในค่ะ เพราะว่าช่างนี้เขาสั่งมาไม้พวกพวกซับในนี้เขาจะสั่งมาเป็นม้วนค่ะ ค่ะ ไม่ได้สั่งแบบเป็นเม็ดเป็นอะไรค่ะ สั่งต้องสั่งเยอะเป็นม้วนค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน ถึงหูหิ้วสีนี้ก็ช่างมันก็ไม่เป็นไร มันเป็นเพียงหูหิวค่ะ มันก็บอเป็นอย่าง เพราะว่าเป็นผ้าไหมเหมือนกัน ไม่ได้ผ้าฝ้ายมาใส่เป็น ค่ะ แกบอกว่า ค่ะ มันเป็น เป็นงานแบบนี้ค่ะ เป็นตัวตัวเศษของตัวนี้แหละ เขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ ค่ะเป็นไม่มันไม่ได้ไปเอาตัวอื่นเข้ามาผสมนะคะ มันเป็นผ้าตีนแดงผ้าตัวนี้ค่ะเป็นตีนเป็นเชิงล่างค่ะเชิงล่างเชิงบนค่ะเชิงล่างได้หิ้วหนึ่งเชิงบนได้หิ้วหนึ่งค่ะมันเป็นเชิงล่างเชิงบนสีแดงค่ะมันก็งานตัวเดียวกันของเขาค่ะ ค่ะช่างก็เลยเอาสีแดงนี้มันเป็นเชิงล่างเชิงบนของผ้าไหมเนี่ยค่ะบ้านเฮาว่าเอิญผ้าไหมตีนแดงค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเก๋ไก๋มากค่ะมีช้างชูธงชัยชนะค่ะ ค่ะสวยเดินเลิศดูดูเด่นนะคะสวยงามมากค่ะวันนี้ไม่มีเก้าเก้าค่ะวันนี้มีสี่ร้อยบาทวันนี้ค่ะสี่ร้อยบาทวันนี้วันเดียวนะคะ ค่ะความกว้างอยู่ที่ สิบสี่นิ้วค่ะแล้วก็ความลึกลงมาแบบนี้ค่ะค่ะลึกลงมาแบบนี้ค่ะ สิบนิ้วค่ะ อันนี้ตัวสำหรับพกพาเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกสำหรับเราใช้ของบรรจุของนะคะ อันนี้ไม่มีเก้าเก้านะคะไม่มีสี่เก้าเก้านะคะ สี่ร้อยถ้วนค่ะอ่าคุณแม่เอาแต่ทุนคืนนะคะ นี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะใบนี้ก็เป็นมัดไหมมัดหมี่สีเขียวไพรสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สี่ร้อยถ้วนค่ะไม่มีเก้าเก้าวันนี้ค่ะคุณแม่โยนแล้วนะคะโยนทุนค่ะ ค่ะเก้าสิบเก้าคือกำไรค่ะวันนี้โยนทุนค่ะ นี่ค่ะด้านในนี่คือว่า มันไม่เป็นไรค่ะมันเป็นงานที่ว่าอยู่ข้างในค่ะเราไม่ได้หาแต่สีเดียวนะคะเพราะว่าแกสั่งมาเป็นม้วนเป็นชุดเลยค่ะเขาจะขายยกม้วนมาค่ะ ช่างกระเป๋านี่ค่ะ อันนี้หมายเลขสามค่ะสีเขียวไพรสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะงามค่ะเสริมสง่าราศีให้กับตัวท่านค่ะ พกผูกพาเดินทางไปไหนมาไหนก็ใส่ของได้เยอะค่ะเดินทางต่างจังหวัดก็ ค่ะเหมือนอย่างนี้แหละค่ะมันเป็นสีเขียวแบบนี้แหละค่ะมันเป็นเชิงเชิงล่างค่ะเชิงล่างเชิงบนค่ะ แต่ว่ามันก็งานตัวเดียวกันของเขาค่ะเหมือนใบนี้ลูกค้าว่าทำไมสีแดงมันเป็นผ้าตีนแดงเอามาตัดค่ะ ค่ะเป็นผ้าตีนแดงค่ะ อันนี้ก็เขียวค่ะเขียวก็เชิงล่างมันก็เป็นแกก็เอามาทำรวงค่ะมันไม่ใช่ว่าผ้าคนละสีก็ผ้าชุดเดียวกันนี่ก็ชุดเดียวกันของเขานั่นแหละค่ะผ้าผืนเดียวนี่แหละค่ะอันนี้ก็ผ้าผืนเดียวค่ะ ค่ะหมายเลขสามสีเขียวค่ะเขียวไพรสวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นเขียวเหนียวซับค่ะใส่เงินก็ เขียวเหนียวซับเนี่ยค่ะ ซ่อนเงินล้านก็ไม่หายค่ะมันเหนียวซับค่ะ ไม่ไปไหนมาไหนเป็นทรัพย์สินของเราเหมือนเดิมค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะวันนี้ไม่มีเก้าเก้าวันนี้สี่ร้อยถ้วนค่ะ สนใจอยากได้กระเป๋าเหลือสามใบนะคะ คุณแม่โปรแล้วค่ะ ค่ะสามใบนี้ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะ อันนี้หมายเลขสองนะคะ ค่ะ งานมาจากผ้าไหมนะคะ ค่ะ งานมาจากผ้าไหมงานภูมิปัญญาชาวบ้านงาน handmade ค่ะ เป็นผ้าไหมทั้งนั้นค่ะ ค่ะ กระเป๋าผ้าไหมนะคะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่วันนี้ไม่มีเก้าเก้า สี่ร้อยถ้วนค่ะ ค่ะ สนใจโทรทักคุณแม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่อุดหนุนคุณแม่ช่วยแชร์คุณแม่ด้วยนะคะ ค่ะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ